ไปพบข้อเขียนดีๆครับของคุณพงษ์พรหมยมรัตน์ ในเพจพงษ์พรหมยมรัตน์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพวกเรา เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคสร้างภาพครับ ลองมาดูนะครับว่าคุณพงษ์พรหม เขียนถึงเรื่องนี้ว่ายังไงครับ เขาเริ่มต้นบอกว่าผมชอบวิเคราะห์การใช้ชีวิตในสังคมด้วยรถยนต์ครับ เพราะมันง่ายและเหมาะกับสังคมไทยยุคบ้ารถบ้าวัตถุได้ดี ในยุคที่สังคมไทยกำลังบ้าเรื่องของภาพพจน์นะครับ บ้าเรื่องสร้างภาพและแข่งกันสร้างธุรกิจปลอมๆ โดยให้คนหลงเชื่อจาก story กลวงๆ ไม่ก็งาน talk แนวคิดธุรกิจที่ story เท่ๆ แต่จับต้องอะไรไม่ได้ เราจึงเห็นธุรกิจหมื่นล้าน ที่ไม่มีนวัตกรรม ไม่มี asset ด้าน ไอ พี ใดๆ นอกจากการสร้างการหลงเชื่อว่าจะรวยแบบ The Icon เห็นการสร้างภาพทำธุรกิจ Forex เทรดทองไปจนถึง อินฟลูเอนเซอร์ เห็นการสร้างภาพทำธุรกิจ Forex เทรดทองไปจนถึง อินฟลูเอนเซอร์พันล้านที่มีอยู่ดาษดื่น แนะนำการลงทุนผ่าน Storytelling แต่เมื่อพวกเขาไม่เคยพาเราไปดูธุรกิจที่แท้จริงของพวกเขาเลย แต่ในทางตรงกันข้าม มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สิบ ล้าน ร้อยล้าน หรืออาจจะหมื่นล้าน แบบเหนื่อยจริง ลุยจริง คนเหล่านี้ มักจะมีสิ่งที่คล้ายๆกันบางสิ่ง มีอะไรบ้างครับ ประการแรกก็คือ ผมเจอนักธุรกิจหมื่นล้าน ทำงานหนักมาก ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติที่ตัดสินใจซื้อฮุนไดสตาเรียไปส่งลูก ทั้งๆที่เขามีเงินสามารถที่จะซื้อรถหรูราคาแพงๆ มากกว่า พวกที่ขนานนามตัวเองว่าบอสทั้งหลายด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าการจะคบคน เราต้องเห็นคนอื่นก่อน รู้จักตัวตนคนอื่นก่อน เราจึงจะได้เพื่อนดี และลูกก็จะได้เพื่อนดี คนคนนี้เขาบอกว่าที่โรงเรียนลูกใครๆก็ใช้อัลพาร์ด ไม่ก็เลยไป ลัมโบกินี อุลุส หรือเบลเล่ แต่สิ่งที่สำคัญกว่ารถคือ เขาต้องการหาคนดีคนเก่งที่จริงใจไม่ใช่มาคบกันที่วัตถุ หรือ connection กลวงๆ การใช้รถธรรมดาธรรมดาช่วยให้หาพ่อแม่ผู้ปกครองที่นิสัยดีได้ง่ายมากขึ้น แนวคิดนักธุรกิจตัวจริงๆก็คือ มองคนอื่นให้เห็นก่อนที่คนอื่นจะเห็นตัวเอง ประการที่สองครับ คนเหล่านี้ทำงานหนัก ไม่มีเวลาถ่ายรูปลง ไอ จี เช้าสายบ่ายเย็น รวมถึงไม่มีเวลาจะมาแต่งตัวแบบที่เอาโลโก้ยี่ห้อแบรนด์เนมดังๆมาแปะตามเสื้อผ้า ถ่ายรูปให้ใครดูเพราะธรรมชาติมนุษย์ที่ทำงานหนัก มักจะชอบแต่งตัวสบาย เบา จะมีแบรนด์เนมหรือไม่เขาไม่ได้สนใจ ทำงานคือทำงาน พักคือพัก ไม่ต้องสร้างภาพหลอกใคร การที่สามครับงานอดิเรกของคนเหล่านี้คืออ่านหนังสือครับ ไม่ก็ร่วมวงสนทนาเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องทางเศรษฐกิจ อีกทีก็อาจจะไปอยู่ก๊วนไปเดินเทรลตามภูเขาสวยๆในไทยและก็ในต่างประเทศ โดยไม่เอาเวลามาเผาทิ้งเผาขว้าง นั่งดื่มแชมเปญบนเรือยอชต์ถ่ายรูปเก๋ๆบ่อยๆ นานๆทีก็อาจจะได้นะครับ ไปถ่ายที่เรือยอชต์ที่เขามีอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ไปเพื่อเซตถ่ายรูป การอ่านที่ติดมือคนเหล่านี้เช่นนิตยสารไทม์หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ไม่ก็หนังสือเล่มๆอย่าง Sapiens หรือ New York Times Bestseller ต่างๆ คนพวกนี้ชอบอ่าน ชอบเรียนรู้ ชอบพัฒนาตัวเองจนเป็นนิสัยไปตลอดชีวิต ถ้าเราไปดูชีวิตจริงๆของคนรวยๆจริงๆที่ไม่ได้สร้างภาพเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้จะมีซุปเปอร์คาร์กันทุกคน ใครที่ชอบรถมากๆอาจจะมีหลายคันหน่อย ชอบรถไม่มากอาจจะมีสักคันสองคันเพื่อความกระชุ่มกระชวย แต่รถเหล่านี้จะเอามาคุยกันในวงแคบๆ เขาไม่ไปอวดกันพร่ำเพรื่อครับ เพราะไม่ต้องการให้คนที่ไม่เรียลมายุ่งกับชีวิตของเขา ผู้เขียนบอกว่าผมอยากให้สังคมไทยหันมาหาความเรียลและปฏิเสธสังคมสร้างภาพกันให้มาก ไอ้ความทุกข์ความอยากมีอยากได้จะได้น้อยลง และเอาเวลาไปขยันหมั่นเรียนรู้หมั่นทำงานหนัก หมั่นให้เวลากับครอบครัว ไม่ใช่หมั่นสมัครเรียนหลักสูตร Connection ความทุกข์ความอยากมีอยากได้จะได้น้อยลง และเอาเวลาไปขยันหมั่นเรียนรู้หมั่นทำงานหนัก หมั่นให้เวลากับครอบครัว ไม่ใช่หมั่นไปสมัครเรียนหลักสูตร Connection ทุกอย่างในประเทศ อาจจะเรียนได้บ้างนะครับ แต่ไม่ใช่เรียนจนทำลายครอบครัวใกล้ๆของตัวคุณเอง แล้วสังคมเราจะดีขึ้น เราจะรวยแบบจริงๆกันมากขึ้น วินวินกันทุกคนนะครับ